สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .3/1 และป .3/2 ยินดีต้อนรับสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ ในชั่วโมงนี้เรามาถึงชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนรู้ในหน่วยของเวลานะครับ นักเรียนก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกท้าทาย วันนี้ครูเบนซ์นะครับ มีเรื่องมาแจ้งให้กับนักเรียนทราบครับ นักเรียนครับ ตรงนี้นะครับเป็นตารางสอบของปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์จะสอบในวันพุธที่ 29 นะครับ ก็คือวันพุธสัปดาห์หน้านะครับ ในเวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 10 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็น ชั่วโมงแรกในวันพุธสัปดาห์หน้านะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนในเรื่องของการบวกลบ ในเรื่องของการคูณ เรื่องของเวลาด้วยนะครับ และเช็คงานของตัวเองด้วยนะครับ ว่างานไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ส่งบ้างนะครับ ก็เช็คงานให้เรียบร้อยนะครับนะวันนี้ครับเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของแบบฝึกท้าทายนะครับ มีอยู่ 2 ข้อนะครับ นักเรียนมีอยู่ 2 ข้อ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า ขุนเดินทางโดยรถไฟ ใบบัวนะครับ เดินทางโดยเครื่องบินทั้งสองเดินทางต่างกันเนาะขุนและใบบัวถึงจังหวัดเชียงใหม่เวลาเดียวกันถึงเวลา 7:30 น.ถ้าเครื่องบินใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 15 นาที นะครับรถไฟใช้เวลาวิ่ง 11 ชั่วโมง 45 นาทีขุนและใบบัวนะครับออกเดินทางเวลาใดเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมกันก่อนลูก ขุนเนี่ยกับใบบัวเขาเดินทางไปเชียงใหม่ นะครับเขาไปถึงเวลาเดียวกัน แต่ทั้งสองคนเนี่ยลูกมีพาหนะที่แตกต่างกันรถไฟกับเครื่องบินใช่ไหมครับเขาบอกว่าเครื่องบินเนี่ยใช้เวลาบินแค่1 ชั่วโมง 15 นาทีนะ แต่รถไฟเนี่ยใช้เวลาวิ่ง11 ชั่วโมง 45 นาที แล้วทั้งสองคนเนี่ย นะครับออกเดินทางเวลาใดก็คือ เขาถามถึงเวลาเริ่มต้นใช่ไหมครับเวลาที่เขาออกเดินทางจากสถานีน่ะเขาออกเดินทางเวลาใด นะครับเขาบอกเวลาปลายทางว่าทั้งสองคนเนี่ยถึงเวลา 7:30 น.เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นับถอยหลังใช่ไหมครับลูกเอาเวลาที่เขากำหนด นะครับอย่างเช่นขุนเดินทางด้วยรถไฟแล้วก็ต้องนับถอยหลังไปเท่าไหร่ นะครับ ใบบัวเดินทางด้วยเครื่องบินเขาถึงเวลานี้เราก็ต้องนับถอยหลังไปเท่าไหร่เพราะเขาต้องการถามถึงว่าเวลาที่เขาเดินทางเนี่ยคือเวลาใดก็คือเวลาเริ่มต้นไปทำพร้อมกันเลยครับ ข้อแรกลูกขุนอาจจะเรียนเขียนขุนก่อนนะครับขุน ขุนนักเรียนเขียนเลยครับจากเวลาไหนนะลูกก็จาก 7:30 น.ใช่ไหมครับ ถอยไปเท่าไหร่ครับ ถอยไปเท่าไหร่นะติ๊กตอกติ๊กตอก ถอยไปเท่าไหร่นะครับนักเรียนเราก็ต้องเอาเวลา นักเรียนดูนะลูกขุนเขาเดินทางด้วยรถไฟนะครับนักเรียนเอา 11 นาฬิกาถอยก่อนก็คือ 11 ชั่วโมงนะครับถอยไป 11 ชม.ครูเบนซ์ครับถอยไปนี่คือยังไงเอาไปลบ นะครับก็จะเป็นเวลาที่เท่าไหร่ลูกค่าถอยไป 11 ชั่วโมงก็จะเป็นเวลาที่ 20:30 นาที หลังจากนั้นเราเอา 20:30 นาที ถอยไปอีกตรงนี้เอาส่วนของนาทีถอยบ้างลูกใช่ไหมครับ เอาส่วนของนาที 45 นาที ถอยไป 45 นาทีครูเบนซ์ครับ 20:30 น.ลบ 45 เท่ากับเท่าไหร่เอาลองมาตั้งลบสิ คุณครูบอกเลยลูกจะเท่ากับ 19 นาฬิกา นะครับ 19 นาฬิกา กี่นาทีลูก 19 นาฬิกา เท่ากับ 19:45 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาตั้งลบด้วยกันนะครับ 20:30 น.ลบกับ 45 นาที คุณครูครับ30ลบ45ไม่ได้ขอยืมครับนักเรียนอย่าลืมนะฝั่งนี้หน่วยเป็นชม.ฝั่งนี้หน่วยเป็นนาทีนะครับเวลาลบเราก็ต้องยืมมาใช่ไหมครับแต่เรายืมมาเนี่ยเราไม่ได้ยืมมานะครับทีละ1หน่วยเรายืมมาทีละ1ชั่วโมงพอมาฝั่งนี้ปุ๊บใช่ไหมลูกจาก20เหลือ19เพราะเขายืมมา1ชั่วโมงพอมาฝั่งนี้เป็นนาทีมันต้องแปรค่า นะครับเป็น60ใช่ไหมครับ60บวกของเดิม30ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับเป็น90เป็น90นาที0ลบ5ไม่ได้ขอยืม9จาก9เหลือ8จากตรงนี้ก็เป็น10ใช่ไหมครับ10ลบออก5เหลือ5 8ลบออก4ก็เหลือ4 19ดึง9 19ลงมาเห็นไหมลูกคำตอบก็ตรงกัน เนี่ยคุณครูเป็นห่วงเวลานักเรียนทำนะครับเรียนต้องเวลายืมมาเรียนอย่าลืมแปลค่าด้วยนะครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับทำให้เรารู้ว่าดังนั้นครับนักเรียนเขียนเลยครับลูกดังนั้น นะครับจาก 7:30 น.ใช่ไหมครับถอยไป ถอยไปเท่าไหร่นะ11ชั่วโมง ถอยไป11ชั่วโมง45นาที45นาทีนะครับ เป็น 19:45 นาทีทำให้เรารู้ว่า ระยะเวลาเริ่มต้นของขุนเนี่ย นะครับอยู่ที่ 19:45 นาทีลูกนำมาเขียนรอไว้ก่อนเลยลูก 19:45 นาที นะครับ ต่อไปครับเวลาของใครบ้าง เวลาของใบบัวครับลูกใบบัว จากครับ จากเวลาไหนนะเวลาเดียวกันครับลูก 7:30 นาทีเขาถึงเวลาเดียวกันถอยไป ครูครับถอยไปเท่ากันไหมไม่เท่าครับลูกเราต้องเอาชั่วโมงของในการบินมาถอยก่อนเขาถอยเราก็ต้องถอยไป1ชั่วโมงครับ ถอยไป1ชั่วโมง7ใช่ไหมลูกลบออก1ก็ต้องเหลือ6 6:30 นาทีหลังจากนั้นเอา 6:30 นาทีมาถอยอีกเท่าไหร่ลูกเอาส่วนนาทีมาถอยบ้าง ส่วนนาทีถอยไปเท่าไหร่ครับ นาทีเอาส่วนนาทีถอยไป15นาที ถอยไป15นาที ถอยไป15นาที6:30 นาทีลบ15เท่ากับเท่าไหร่นะก็จะเท่ากับ 6:15 นาทีเนี่ยลูกทำให้เรารู้ว่าเวลาเริ่มต้นนะครับในการออกเดินทางของใบบัวเนี่ยก็คือ 6:15 นาทีลูกดังนั้นครับนักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นจาก 7:30 นาที ถอยไป เท่าไหร่นะ ถอยไป1 ชม. นะครับกับอีกกี่นาทีนะลูก15นาที นะครับ15นาทีเป็นเวลา 6:15 นาทีนั่นเองครับเห็นไหมครับนักเรียนทำให้เรารู้ว่าใบบัวเนี่ยเขาออกเดินทางนะ6 นาฬิกานะครับ15นาทีนะครับ15นาที อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนเห็นไหมเวลาครูนำมาถอยเนี่ยครูจะเอาส่วนของชั่วโมงมาถอยก่อนพอถอยเสร็จเราก็เอานาทีมาถอยบ้างนะครับถอยไปเท่าไหร่ก็จะทำให้เรารู้ว่าระยะเวลาเริ่มต้น ของทั้งสองคนย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะรถไฟเนี่ยใช้เวลา นะครับเวลาช้านะครับช้ากว่าเครื่องบินใช่ไหมครับเครื่องบินใช้เวลารวดเร็วกว่ารถไฟ อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับในข้อที่2ของเราลูกข้อที่2นะครับข้อที่2มาแล้วทองหยิบทองหยอดถ้วยฟู นะครับแม่ค้าคนนี้ขายที่ไหนนะ นักเรียนครับข้อ2เขาบอกเราว่าเวลาที่ประเทศญี่ปุ่นเร็วกว่าประเทศไทย2ชั่วโมง ญี่ปุ่นเร็วกว่าประเทศไทย2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไทยเนี่ยช้ากว่าเขา2ชั่วโมงถ้าประเทศไทย8นาฬิกาประเทศญี่ปุ่นต้องเป็น10นาฬิกาใช่ไหมครับถ้าประเทศเรา6นาฬิกาประเทศเขาก็ต้องเป็น8นาฬิกาเพราะเขาเร็วกว่าเรานะครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นเร็วกว่าไทย2ชั่วโมงป้าอาศัยอยู่ประเทศญี่ปุ่นคุณป้าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นครับอยู่เจแปนต้องการโทรศัพท์สั่งซื้อขนมไทยที่ร้านขายขนมในประเทศไทย แต่นะครับเวลาขายขนมนะครับร้านขายขนมเนี่ยเขาเปิดเวลา6นาฬิกา8นาฬิกาขออภัยครับ30นาทีถึงเวลา18นาฬิกานะครับก็คือ 8:30 นจนถึง6โมงเย็นใช่ไหมครับเวลาที่ร้านขายขนมไทยเปิดแล้วป้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย นะครับต้องโทรศัพท์ที่ญี่ปุ่นเวลาใด เพราะเหตุใดถึงจะสามารถสั่งขนม จากประเทศไทยเราได้ครับนักเรียนครับทำพร้อมคุณครูได้เลยครับ เวลาเราบอกเขาก่อนครับเวลา ที่ไหนนะที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เวลาที่ประเทศญี่ปุ่น เวลาที่ประเทศญี่ปุ่น เร็วกว่า นะครับเร็วกว่าเร็วกว่าที่ไหนลูกเร็วกว่าประเทศไทย เร็วกว่าประเทศไทยนะครับเร็วกว่าประเทศไทยกี่ชั่วโมงนะครับ2 ชม.ครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบค่ากันลูกเราจะมาเทียบค่ากัน หลังจากนั้นเขาบอกว่า ถ้าเวลา ไทยใช่ไหมครับ เวลาไทยที่ 08.30 น.แล้วเวลาที่ญี่ปุ่นล่ะครับ เวลาที่ญี่ปุ่นต้องเป็นเวลาใดลูกเราต้องนับถอยหรือว่านับเพิ่ม คุณครูถามนักเรียนครับเราต้องนับถอยหรือว่านับเพิ่มเราต้องนับเพิ่มใช่ไหมครับเพราะเขาเร็วกว่าเราเพราะฉะนั้นเวลาที่ญี่ปุ่นนักเรียนก็ต้องบอกบวกไป2ชั่วโมงก็ต้องเป็น 10:30 น.ใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละเป็นเวลาที่ร้านขนมไทยเปิด แต่เวลาที่ญี่ปุ่นต้องเป็น 10:30 น.นะครับต่อไปครับเรามาดูว่าถ้าเวลาประเทศไทย นะครับเวลาที่ประเทศไทย 18 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกา เวลาที่ญี่ปุ่นแล้วลูกเราก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก2ใช่ไหมครับอ้าว บวกเพิ่มไปอีก2ญี่ปุ่นค่ำแล้วลูกญี่ปุ่นต้องเป็นเท่าไหร่ครับ20 นาฬิกา ญี่ปุ่นก็เป็น20 นาฬิกาเพราะฉะนั้นลูก คุณป้าสามารถโทรมาได้ในช่วงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง นะครับ20 นาฬิกาของประเทศญี่ปุ่นครูเบนซ์ครับถ้าป้าโทรมาตอนนะครับ8 นาฬิกา8 นาฬิกาของญี่ปุ่นแล้วประเทศไทยเราล่ะประเทศไทยเรากำลังเท่าไหร่ลูกกำลัง6 นาฬิกาใช่ไหมครับแม่ค้ากำลังนวดขนมอยู่เลยนวดแป้งอยู่เลยนะครับยังไม่เปิดร้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนต้องดูด้วยความสัมพันธ์ของเวลาของแต่ละประเทศนะครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับเราจะสั่งขนมได้ที่ประเทศญี่ปุ่นป้าจะสั่งได้ก็ต่อเมื่อเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 20 นาฬิกา ในช่วงเวลาของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับเรามาเรียนเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยเราตอบได้หลายอย่างเลยป้าจะต้องโทรศัพท์นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเวลาใด นักเรียนตอบได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีแต่ครูเบนจะตอบว่า 11 นาฬิกา 30 นาทีนักเรียนตอบ 11 นาฬิกาก็ได้ 12 นาฬิกาก็ได้นะครับแต่ไม่ให้เกิน 20 นาฬิกานะครับและไม่ให้ต่ำกว่า 10 นาฬิกา 30 นาทีเพราะอะไรล่ะครับเพราะ อะไรนักเรียนครับ เพราะโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์เป็นอะไรครับครูเพราะโทรศัพท์เวลาใดก็ได้นะครับ เวลาใด ก็ได้ ช่วงเวลา ช่วงเวลา 10 นาฬิกาจุด30ถึง 20 นาฬิกาจุด00ใช่ไหมครับ ที่เป็นเวลาร้านเปิดนะครับที่ เป็น เวลา ร้านเปิด อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนในข้อที่2ของเราเห็นไหมครับตรงนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างเวลาของไทยกับเวลาของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ คุณครูฝากความรู้ให้นักเรียนด้วยนะครับในเรื่องของเวลานักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะครับในสำหรับภาคเรียนที่1นะครับการสอนในระบบ Zoom และคุณครูสอนลง YouTube ให้นักเรียนนะครับชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นชั่วโมงสุดท้ายเราจะมาเจอกันในชั่วโมงในภาคเรียนที่2 นะครับ คุณครูต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้นักเรียนนะครับ ถึงนักเรียนจะไม่ได้เรียนในระบบซูมก็ดูใน YouTube นะครับ ช่วยตามงานช่วยสอนนักเรียนให้มีความเข้าใจนะครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับ เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ เพราะนักเรียนก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ การเรียนรู้นะครับลูกไม่ได้อยู่ในที่ห้องเรียนสี่เหลี่ยมนะครับ ในโรงเรียนเท่านั้น แต่การเรียนรู้เกิดขึ้นในทุกที่นะครับ คุณครูก็ฝากให้กับนักเรียนด้วยสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ถ้าไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามครูเบนซ์ได้ตลอดเวลานะครับลูกคุณครูหวังว่าในภาคเรียนที่ 2 ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราคงได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะครับ ยังไงนักเรียนก็รักษาสุขภาพ แล้วก็ตั้งใจในการทำข้อสอบด้วยนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นการสอบท้ายบทเรื่องเวลานะครับ ให้ลูกตั้งใจในการทำข้อสอบนะครับ ในวันนี้ครูเบนซ์ฝากความรู้ให้กับนักเรียนไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ